ลูกค้าขับมอไซค์มานะครับวันนี้แต่ผมจะให้กระบะกลับไปไปเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้เดินทางมาจากไหนเนี่ย
สมุทรปราการค่ะ
โอ้โหเห็นบอกว่าขับมอไซค์มาแล้วตอนนี้มอไซค์อยู่ไหน
มอไซค์อยู่นู่น
กลับยังไงมอไซค์เอาจากขึ้นหลังรถใช่ไหมโอ้โหนะจากสมุทรปราการก็คือภาคกลางก็คือแถวจากกรุงเทพเลยหลายๆคนมีแต่ไปออกกรุงเทพอันนี้ทำไมถึงเลือกเดินทางมาถึงที่นี่พี่
อ่า
เห็นพี่ไลฟ์สดแล้วก็มันไม่ยุ่งยากแล้วก็เอกสารมันง่าย
เคยไปปรึกษาที่อื่นไหม
ไม่เคยค่ะ
ก็คือมาปรึกษาที่นี่เลยเอ้า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ทำไมไม่ลองปรึกษาแถวนั้นดูก่อน
คิดว่าไม่ได้อะ
เอาทำไมคิดว่าไม่ได้ของเราทำงานอะไรครับขออนุญาตนิดนึง
ของหนูเด็กติดรถแฟนขับหกล้อ
ตอนนี้ใช้ชื่อใครออก
ชื่อหนูออก
เป็นเด็กติดรถไปกับแฟนก็คือแฟนทำอาชีพขับหกล้อ
ผม
นะครับคิดว่าจะออกได้ไหม
ตอนแรกหนูก็คิดว่าออกไม่ได้อะพี่
ไม่คิด
อ่า
เพราะว่า ไม่เคยแบบกลัวเอกสารไม่ถึงก็เลยลองมาหาพี่ดูเผื่อว่าจะผ่านอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
อันนี้คือลูกค้ามาเซ็นที่นี่เหรอก็คือไปเซ็นถึงที่เลยใช่ไหมเอาผ่านแล้วก็ค่อยมารับรถใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
ไหมจะได้ลองขับกลับอะไรกันด้วยเอกสารยุ่งยากไหมที่นี่
ค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะบัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้เลย
เรียบร้อยเลย
ไม่มีคนค้ำ
นานไหมกว่าจะผ่านหลังจากเอกสารครบทุกอย่าง
เอ่อประมาณวันเดียวค่ะ
เรียบร้อยเลย
ค่ะ
เหมือนที่ผมโฆษณาไว้เป็นนะครับซื้อคนเดียวบัตรใบเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายใน
หนึ่งวัน
ก็คือตามโฆษณาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหนะ
เหมือนกันเปี๊ยบเลยค่ะ
รถตัวนี้นะต้องขอย้ำก่อนนะถ้าไปออกใหม่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณเจ็ดเกือบแปดแสนเลยคันนี้ขายไปลูกค้าอยู่ที่สี่กว่าถูกไหมครับนะค่างวดก็อยู่ประมาณแปดเก้าพันไหมดาวสูงไหม
ไม่ได้ดาวน์ค่ะวางจองหนึ่งพันบาท
แล้วใช้โปรอะไรครับเนี่ยได้โปรอะไร
สิบแลกแสน
สิบแลกแสน
เราได้จริงไหมพี่
ได้จริงครับ
ได้จริงค่ะ
นะถ้าไม่จริงผมมั่นใจนะไม่ขับมอไซค์มาห้าร้อยโลขนาดนี้พวกผมดีใจมากเลยวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาหาเรานะนี่ครับผมก็เหมือนใช้เงินออกรถแค่สิบบาทได้จ่ายอะไรเพิ่มไหม
ไม่ได้จ่าย
ไม่ได้จ่าย
ไม่ได้จ่ายเลย
เลยครับ ครับ
นะก็ได้คันนี้ไปขับแล้วผ่อน แปดพัน กว่าเห็นไหมโอเคครับอย่างนี้ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตชมรถนิดนึงนะนี่ครับพี่สิบบาทไม่มีจ่ายเพิ่มดูกระจังหน้าความใหม่ของนี้เป็นตัวปุ่มสตาร์ทด้วยนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์คือตัวท็อปในรุ่น cab เลยนะครับให้ดูดิโอ้โห นะครับยางสภาพใหม่มากนะครับให้ดูเลยยางใหม่มากใหม่จริงๆนะ นี่ครับปุ่มสตาร์ทไฟมาพร้อมแบบ แอล อี ดี พี่ นี่เบาะหนังมีจอโอ้โห multifunction ครบเลย นะครบเลยครับลูกค้าให้ดู ผ่อน แปดพัน กว่าใครอยากได้อย่างนี้นะครับแปดคนเลยแล้วกันพี่นะเดี๋ยวจัดให้อย่างนี้อีกดีนะครับอยากได้กระบะพร้อมจบมาหาผมนะครับแปดคนแรกกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามา อย่าลืมนะคอมเมนต์อะไรครับมีแบงค์สิบนะเซลฟี่กับแบงค์สิบแล้วคอมเมนต์เข้ามาหรือถ้ายังไม่มีพิมพ์ว่ามีก็ได้เออถ้าถ้าไม่สะดวกถ่ายรูปก็พิมพ์ว่ามีก็ได้แต่อยากให้ถ่ายมาเนาะแล้วโทรมาที่เบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง สองสามศูนย์ เจ็ดเก้าแปดเจ็ด ค่ะ
ตามนั้นเลยนะครับวันที่บอกโปรโมชั่นของเราสิบแลกแสนอันนี้ลูกค้ามาเป็นส่วนลดเลยนะแล้วก็วันที่บอกนะครับประกันไม่ต้องเสียคือไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยดอกเบี้ยปีแรกไม่ต้องจ่ายนะคือคุ้ม นะก็คือแล้วแต่ลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นไหนนะครับรับประกันหลังขายสองศูนย์สองปีดอกเบี้ยสองบาทโคตรสุดเลยผมอะนะครับแล้วรถทุกคันการันตีไม่มีชนหนักจมน้ำย้ำแมววิเคราะห์ไฟไหม้กับใหม่ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ